นะครับ วันนี้ก็ เนี่ยตะไคร้พอดีที่บ้านเขาต้มยำ แล้วเหลือตะไคร้อยู่2ต้น ก็เลยคิดว่าทำคลิปปลูกตะไคร้เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวจะปลูกในกระถางนะครับ นี่ อันนี้คือทรายนะครับ ปักชำไปก่อนให้มันมีรากแล้วเราค่อย ปลูกนะเนี่ย ปักไปอย่างนี้เลยนะครับ ปักไป แล้วก็เดี๋ยวเป็นยังไงผมจะคอยอัปเดตให้ดูนะครับ นี่ครับ ได้2ต้นนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอัปเดตดูเรื่อยๆครับเป็นไงนะครับ ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับตะไคร้ที่ปักในทรายนะครับ8วันแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดู ดึงมาก็ เริ่มมีรากออกแล้วนะครับ เดี๋ยว เราไปลงกระถางจริงได้ละ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตดูเรื่อยๆเป็นไงนะครับ เดี๋ยวจะไปใส่กระถาง เดี๋ยวถ่ายดูเรื่อยๆครับเป็นไงนะครับ นะครับรากเขาออกแล้วก็ เปลี่ยนกระถางเขาเลยนะครับ นี่เอาเข่งนะครับ ดินก็เอา มะพร้าวสับนะครับ กับใบก้ามปูหมักอย่างละครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราปลูกเลยครับ นี่ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยว ต้นของเราออกมา ปึ๊บ นี่นะครับรากเยอะเลย แล้วก็ปลูกไปเลย เดี๋ยวจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ ว่า เขาจะเป็นไงเป็นกอเมื่อไหร่ที่จะปลูกในกระถางดูนะครับ เพราะว่า แบบสำหรับใครที่มีที่น้อยนะครับ ประมาณนี้แต่ผมจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับ ตะไคร้ต้นนี้ครับปลูกตั้งแต่ปลูกเลยครับ3เดือนครึ่งนะครับเนี่ยครับ ก็ได้ต้นประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็ไม่ได้ดูแลแล้วปลูกแล้วก็ทิ้งไปเลยรดน้ำก็ 2-3 วันครั้งนี่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ปลูกกินเองพอกินนะครับ แต่ถ้าเราไปลงดินจะใหญ่กว่านี้นะผมชุดหนึ่งผมปลูก2ต้นนะ อีกต้นหนึ่งใส่กระถางอีกต้นไปลงดินก็ใหญ่ไปแล้วนะครับ นี่ก็ได้พอสมควรนะครับ 10-20 ต้นก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ปลูกกินเองดีครับปลอดสารพิษด้วยครับ นะครับ ซื้อมาจากตลาดเหลือจากรับประทานก็ ปักดินทิ้งไว้ แดด 100% นะครับ นะครับ ปลูกผักกินเองครับ ผักสวนครัว ประหยัดด้วยครับ ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ